อ่าครับผมสวัสดีครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่เอาเครื่องซักผ้ามาให้แก้ไขนะครับ อ่าความจริงแล้วมันไม่มีระบบตรงไหนเสียหายสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปตรวจสอบแล้วนะครับ ปรากฏว่า ในถังของมันนะครับ มีหินปูนเยอะแยะมากมายนะครับ <coughs> อ่าซึ่งพี่น้องมือใหม่ก็ได้ทำการแก้ไขนะครับอ่าล้างอ่าลูกยางอ่าสองรอบสามรอบก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ อาการที่เป็นมาก็คือ อ่ารอบแรกอ่าน้ำจะไม่ไหลนะครับ พอมันปล่อยน้ำทิ้งไปปั่นหมาดไปสักพัก <coughs> รอบที่สองน้ำจะไหลนะครับ อ่าสาเหตุมาจากหินปูนในถังนี่นะครับ อ่ามันหลุดลงไปนะครับ มันจะหลุดลงไปเลยเนื่องจากว่ามันมีเยอะแยะมากมาย ถ้าเราไม่ทำการแก้ไขล้างไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมครับอ่าถอดไอ้ตัวนี้มาล้างนะครับ <coughs> อ่าสามรอบสี่รอบห้ารอบก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราทำความสะอาดตรงนี้ครับมันนิดเดียวนะครับ มันติดมันนิดเดียว มันก็ปิดน้ำไม่อยู่นะครับเนี่ย อ่าทีนี้ถ้าเราไม่แก้ไขตรงนี้นะครับ เราต้องถอดถังเอามาล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้ว <coughs> มันก็จะอ่าเป็นปกตินะครับอ่าทีเนี้ยผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้าไปดูว่าด้านในถังเนี่ยครับ มันมีหินปูนเยอะแยะหรือเปล่าตามที่ผมได้คำนวณไว้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเราต้องมาถอด <coughs> ไอ้พวกน็อตสี่ตัวอ่าฝา cover ออกก่อนนะครับ เอาออกเสร็จปุ๊บเราก็จะ <coughs> เอา เอาถังตัวนี้ครับเอาฝา cover ออกไปวางดีๆนะครับ อย่าไปห้อยตรงเตงนะครับ อ่าตอนนี้เราได้ถอดน็อตออกแล้วนะครับ เราต้องยกฝา cover ออกมานะครับ เอาเอาออกมาวางข้างนอกนะครับ อ่านี่นะครับ เราต้องเอาหาเก้าอี้หรืออะไรก็ได้นะครับ ไปวางไอ้ฝา cover ไว้นะครับอ่าป้องกันสายไฟมันขาดหรือว่าอ่าสาย ยาง pressure มันเสียนะครับ <coughs> อ่าแล้วกระจุกอ่าตรงอ่าข้างถังก็จะหักได้นะครับ ถ้าเรามีอะไรมาวางแบบนี้มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ <coughs> อ่าทีนี้เราก็จะมาถอด <coughs> น็อตพวกนี้ออกเลยนะครับนะครับอ่าฝาครอบถังนะครับ อ่าหลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับ ยึดออกมาแล้วก็ออกมาเลยนะครับ งั้นเราก็มาถอด <coughs> ใบซักออกเลยนะครับ คุณไม่พร้อม อ่าถังรุ่นนี้นะครับอ่า smart inverter พวกนี้ครับมันถอดง่ายนะครับมันไม่ติดแน่นนะครับตัวนี้ครับ ถอดง่ายมาก <coughs> ไม่ต้องไปไปใช้พวกสามขาดึงก็ได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันยังมาใหม่อยู่นะครับเนี่ยครับเราถอดง่ายอ่า <coughs> ส่วนไอตัวไอตัว เบอร์สามสิบแปดนะครับเรากระตุกนิดเดียวมันก็ออกนะครับแต่ต้องกระตุกออกแรงแรงๆนะครับอ่าสองยกสามยกมันก็ออกเลยนะครับบางครั้งก็ยกเดียวมันก็ลื่นไหลแล้วครับ เบอร์นี้แหละครับ นี่แหละครับอ่าส่วนมากผมก็จะกระตุกแรงๆแบบนี้แหละครับ <laughs> อ่าเห็นไหมครับ แค่นี้มันก็หลุดแล้วครับ เนี่ยครับ อ่าถังตัวนี้ครับ <coughs> ออกง่ายครับอ่ารุ่น smart inverter พวกนี้นะครับ แล้วก็ถังพวก <coughs> ระบบอินเวอร์เตอร์ออกง่ายครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูในถังนะครับว่าอ่าตามที่ผมคำนวณไว้ว่าหินปูนมันมี <coughs> มันเลยหลุดล่อนไปปิดยางระบายน้ำทำให้น้ำปิดน้ำไม่สนิทเท่านั้นเองครับอ่า <coughs> ก็เลยจำเป็นที่จะต้องถอดถังนะครับไหนๆก็ถอดแล้วแล้วก็มาทำให้กันดูเลยนะครับว่า <coughs> อ่าวันหน้านะครับถ้าพี่น้องมือใหม่ไปทำการล้าง ลูกยางยังไงมันก็ ไม่หายนะครับ เพราะหินปูนมันจะล่อนลงไปแล้วก็ไปติดหน้ายางอยู่ตลอดเวลาเราต้องทำการถอดถังออกมาล้างเลยนะครับ ถังรุ่นจะพวกนี้นะครับถอดง่ายครับไม่ยากนะครับ อ่าขยับมันก็จะออกแล้วนะครับนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะไปดูในถังนะครับ ว่าทำไมมันถึง <coughs> น้ำรั่วอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอ่าเห็นไหมครับ ด้านในจะมีแต่หินปูนเลยนะครับ อ้าวนี่ครับ นี่ครับมันเป็น เป็นแผ่นแบบนี้เลยครับนี่ครับ <coughs> อ่าทีนี้มันหลุดไปติดหน้ายางประมาณนี้นะครับมันก็ทำให้น้ำรั่วแล้วนะครับทีนี้เราถอดออกมาอ่าล้างสามยกสี่ยกเพราะมันเยอะครับเนี่ยครับ <coughs> เฉพาะไอ้แผ่นนี้นะครับมันหักไปสามครั้งสี่ครั้งนะครับมันก็เราล้างสามครั้งสี่ครั้งมันก็ยังไม่หมดเพราะว่าข้างในยังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเราหาอะไรไปเอ่อ ไปเซาะเซาะดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่านี่ครับสำหรับที่พี่น้องล้างยางนะครับยังไงก็ ไม่หายนะครับเนื่องจากว่า <coughs> มันไปปิดหน้ายางนะครับยางปิดน้ำไม่สนิทนะครับ เนี่ยครับ เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ <coughs> หลังจากที่มันอ่ามันแห้งมันโดนน้ำมันก็จะร่อนออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับมันก็จะลงไปข้างในเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> อันนี้ไม่ได้มาแนะนำว่าวิธีถอดถังนะครับเพราะว่าอ่าพี่น้องมือใหม่หลายท่านนะครับถอดได้ อ่าเพียงแต่ผมมาบอกว่า <coughs> อ่ายางปิดน้ำไม่สนิท อ่าสาเหตุมาจากหินปูนนะครับมันหลุดไปปิดหน้ายางประมาณนี้นะครับอ่าเฉพาะแผ่นนี้ถ้ามันแตกอ่ามันแตกลงไปนะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบประมาณนี้นะครับมันก็จะไปติดอยู่ตรงนี้ครับ <coughs> ทีนี้ เราจะล้างกี่ครั้งมันก็ไม่หมดสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับเราต้องเอาจัดการข้างในนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับในถังนะครับ เยอะเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับเยอะจริงๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่สังเกตดูให้ดีนะครับ เนี่ยครับ <coughs> เป็นแผ่นแบบนี้เลย อ่าเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราสังเกตแล้วว่า ยางก็ไม่เป็นไรนี่ <coughs> สะอาดเอี่ยมล้างแล้วมันยังเป็นอีก อ่ามันจะเป็นที่รอบสองนู่นนะครับรอบแรกหลังจากที่เราล้างเสร็จปุ๊บนะครับ <coughs> เราไปปิด มันยังไม่รั่วหลังจากที่มันปล่อยน้ำทิ้งเสร็จปุ๊บมันปั่นมาไอ้พวกนี้ร่อนเข้าไป ไปติดมันอีกรอบสองรั่วแล้วนะครับเนี่ยครับต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ <coughs> เนี่ยครับ อันนี้คือตัวปัญหาที่ที่เราแก้ไขตัวนี้มันไม่ได้เพราะว่ามันเยอะนะครับเอาละครับ เห็นไหมครับนี่ยังออกไม่หมดนะครับยังติดอยู่เยอะมากเลย เดี๋ยวเอามาให้ดูเลยนะครับ นี่ครับหินปูนทั้งนั้นเลยนะครับ <coughs> คราบหินปูน <coughs> อาเทียบมันสะสมอยู่ในถัง แล้วทีนี้มันก็จะล่อนลงไปทีละเล็กละน้อยไปปิดหน้ายาง ทำให้พี่น้องมือใหม่ล้างยางตัวนี้ร้อยครั้งพันครั้งมันก็ไม่หายครับมันปิดนิดเดียวครับไอ้ตัวนี้ปิดน้ำไม่อยู่นะครับมันไปติดหน้ายางตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเอง อ่าน้ำรั่วแล้วครับนี่นะครับ <coughs> เนี่ยครับอ่าหลังจากที่ผมเช็คระบบแล้วว่าทุกอย่างปกติ อ่าเดนน้ำทิ้งก็ไม่เสียทุกอย่างดีหมดสาเหตุมาจาก หินปูนล่อนลงไปปิดทีละครั้งสองครั้งทีละหน่อยสองหน่อย มันเลย <coughs> ทำให้น้ำรั่วตลอดนะครับทีนี้ อ่าถ้าพี่น้องมือใหม่สังเกตว่าอ้าวทำไมมันรั่วอ่าออกมาล้างปุ๊บเจอหินปูนคราบหินปูนเล็กๆน้อยๆเศษลงมาประมาณนี้นะครับ แสดงว่าในถังเนี่ยมันเยอะมาก <coughs> ถ้าเราไปล้างตัวตัวนี้ครับล้างยังไงมันก็ไม่หมด ให้ถอดถังออกมาล้างทำความสะอาด งานจบเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ไม่จบยังไงก็ไม่จบเลยนะครับ เนี่ยครับ เยอะนะครับ อันนี้ <coughs> อ่า มันจะล่อนออกมาทุกวันทุกวันเลยครับเพราะมันเยอะจัด <coughs> เนี่ยครับ ถ้ามันไปสะสมนิดๆหน่อยๆอ่า มันก็จะทำให้เกิดปัญหา ปิดน้ำไม่สนิท <coughs> นะครับ ทั้งที่ไอ้ตัวนี้ดีอยู่นะครับ เนี่ยครับ อ่า เพราะฉะนั้นผมอยาก <coughs> เอาให้พี่น้องมือใหม่ สังเกตดูให้ดี เวลาปิดน้ำไม่สนิท <coughs> มันอาจจะมีอะไรอุดตันนะครับในนี้หน่อยมันก็จะมันก็จะทำให้ไอ้ตัวนี้ปิดน้ำไม่ได้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ <coughs> ลองถอดถังเอามาล้างนะครับสำหรับ รุ่น <coughs> อ่าอินเวอร์เตอร์หรือว่าระบบ แอล จี Smart Inverter พวกนี้ครับถังมันถอดง่ายมาก ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ถอดเหมือนกันแต่ไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนมันใช้มางานมานานมาก ถอดยังไงก็ถอดไม่ออกนะครับ และวิธีการถอดไอ้ตัว เบอร์ สามสิบแปด นะครับ <coughs> ถ้าเราไม่ไม่มีบล็อกไฟฟ้านะครับ เราก็เอาไอ้ตัวทีนะครับ ขยับนะครับ ขยับให้มันได้ขนาดกระตุกแรงๆเลยครับ มันหลุดเลยนะครับ แต่ถ้าเรา <coughs> อ่อนไม้อ่อนมืองอกๆแงกๆมันไม่หลุด เพราะมันจะไปตามกันเลย เราเอาถังพวกนี้ขยับตามมันแทบไม่ทันคือกระตุกอย่างแรงไปเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าเห็นแล้วนะครับ <coughs> ว่ามันเยอะ เยอะมากจริงๆนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ อ่าพามาดูว่าสาเหตุที่ <coughs> ยางปิดน้ำไม่สนิทเนื่องจากว่าในถังมีหินปูนเยอะ และล่อนไปปิดหน้ายางเนี่ยครับทำให้ปิดน้ำไม่สนิทเท่านั้นเองครับอ่าส่วนวิธีการถอดถังอ่า อ่าพี่น้องมือใหม่หลายท่านก็ทำได้กันหมดแล้วนะครับ เอาละครับ <coughs> ปัญหาเส้นผมบังภูเขาเหมือนกันนะครับ แค่นี้นะครับ เอาละครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนพดลสีมาลานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ